สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับครูคำพันธุ์ ตุลากันครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะ ค่ะในชั่วโมงนี้นะคะ ครูจะสอนในเรื่องของการแต่งประโยคค่ะ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเชิญชมได้เลยค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ พร้อมไหมคะ โอบมือเดิน โอเคก่อนเดิน โอเค อ่า warm up ก่อนทำความเคารพอีก เบอร์เบอร์ อ้าว เมื่อกี้คะแนนเต็มสิบได้คนละสอง เพราะอะไรเพราะว่าไม่สามัคคีกันค่ะ สามัคคีคือพลัง ทำอะไรต้องไปในแนวเดียวกัน เอามา มือ อ้าว เต็มสิบได้สิบค่ะ ดีใจไหม รออะไรอยู่ล่ะ ดีใจทำไมไม่ ดีใจก็ต้อง โอเค หากเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง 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 มีความสุขไหม ประโยคสามส่วน แม่นั้นเป็นประธานเก็บนั้นเป็น พริกนั้นเป็นมันแม่เก็บพริกประโยคสามส่วนอ้าว โอเค แม่เก็บพริกเป็นประโยคสามส่วนแม่เป็นอะไรนะ ใครตอบคนนั้นจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้น ใครที่ได้ไม่ตอบก็จะปึกลงปึกลงด้วยปึกขึ้นปึกขึ้นปึกขึ้นเหมือนกัน อีกคนนึงจะเก่งขึ้นปูดไปเลย ถ้าใครไม่อ่านไม่พูดก็จะปึกขึ้นปูด ถ้าปึกปึกมากๆนี่ไม่ดีนะปึกแป้นปีกใช่ไหม เออประโยคสามส่วน นะคำว่าอะไรนะ แม่เก็บพริก แม่นั้นเป็น โอเค เอาใหม่ไหนล่ะ ตัวยิงไปไหนเนี่ย ต่อไปใครจะแต่งประโยคว่ายังไงนะ ใครจะแต่งประโยคว่าไงบอกครูดิ
ยายเก็บมะนาว
ใครอ่ะ ยายเก็บมะนาว เราจะใช้คำกริยา เราจะเปลี่ยนอะไรบ้าง เอาบอกครูก่อนจะเปลี่ยนอะไรบ้าง
ยายเก็บมะนาว
เปลี่ยนประธานใช่ไหม
ค่ะ
เปลี่ยนประธานเป็นยาย
ยายเก็บมะนาว
แต่ว่าคำกริยาเหมือนเดิม แล้วก็กรรมเปลี่ยนด้วยใช่ไหม ลงมือทำเลยค่ะ เขียนเลยค่ะครูจะดูว่าใครเก็บอะไรนะ เอาเขียนเลยค่ะ แม่เก็บผัก พ่อเก็บอะไรอ่ะ เก็บมะกรูด ใช่ไหม อ่าลองดูครูกำลังจะดู ว่าใครเก็บอะไรครูเรียกถือกล้องมาเลยค่ะ มาดูมาถ่ายนักเรียนค่ะครูเรียกถือกล้องมาเลยค่ะ ถือมาถ่ายดูที่ว่านักเรียนแต่งประโยคได้ไหมเนี่ย ดูรายบุคคลเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูคำพันธ์จะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดูมาดูคนนี้ เอานั่งตัวตรงเสร็จหรือยังคะลูกหา เอาคุณฤทธิ์มาดูคนนี้เสร็จแล้ว ใครใครเสร็จแล้วช่วยขันไก่หน่อยค่ะ อ่านว่าไงลูกอ่านให้ครูฟังหน่อยค่ะ
พ่อเก็บผัก
พ่อเป็นอะไรคะ
พ่อเป็นประธาน
เก็บพูดเองที่ลูก เก็บ
เก็บ
เป็นคำ
กิยา
แล้วอะไรคะ
ผักเป็นกรรม
ผักเป็นกรรมค่ะ
ผักเป็นคำกรรมค่ะ
อ่าปรบมือให้แพทด้วยค่ะ เอาเดินมาเดินมาใครเสร็จอีกขันหน่อยค่ะ อ่ะ อ่านว่าอะไรลูก
ยายเก็บพริก
พริก
พริก
เอ๊ะใครเป็นประธานเนี่ย
ยาย
พูดเองสิลูก เก็บเป็น
คำกริยา
พริก
เป็นกรรม
อ่า เป็นกรรมค่ะ
เป็นกรรมค่ะ
อ้าวได้ได้ไก่ตัวไหนขันอีกเนี่ย เอาตัวนี้ตัวนี้ เอาคุณฤทธิ์ดูสิไก่ตัวนี้ขัน เอาลบออกดีๆลูกที่มันดำๆเนี่ย ลบออกดีๆนะคะ เอาว่าไงคะยายเก็บอะไรเนี่ย
ยายเก็บผักบุ้ง
เก็บผัก อ่าลบออกดีๆแล้วเขียนได้สวยลูกเก่งมากเลยค่ะ อย่าให้เห็นรอยเดิมนะคะ ให้เห็นรอยเดิม เอาต่อไปอีก อ่า หนูเขียนว่าไงลูก พ่อเก็บ
พ่อเก็บแตงโม
เอาบอกครูหน่อยครูอยากจะทราบว่าอะไรเป็นประธานลูก ชี้เลยลูกชี้เลยอะไรเป็นประธาน
พ่อ
อ่า เก็บล่ะ
กิยา
เป็นคำกริยา เอ๊ะแตงโมเป็นอะไรนะ
กรรม
โอเคตบมือให้คนเก่งด้วยค่ะปรบมือให้คนเก่งด้วย อ้าวไหนใครจะ ใครจะชูอีก ใครจะชูอีก ใครจะโชว์อีก อ้าว อันนี้เก็บอะไรอ่านให้ฟังหน่อยยายอะไร
ยายเก็บมะนาว
อ่ายายเก็บมะนาว เอาคนต่อไปค่ะ ดูคนนี้ดูคนนี้ อ่ารีบคัดเลยค่ะ รีบคัดเลยค่ะ แบบเนี้ยรีบคัดเลยนะคะ อ่านว่าอะไรครับ
ตาเก็บมะขาม
ตาเก็บมะขามอะไรเป็นประธานคะ
ตาครับ
พูดดังๆเลยค่ะ เอามือชี้ด้วยค่ะ ไหนประธาน ตาเป็นประธาน แล้วเก็บเป็นคำอะไรลูก
กิยาครับ
กิยา แล้วก็อะไรคะ
มะขาม
มะขามเป็น
กำครับ
เอาโอเคค่ะ นักเรียนเงยหน้าขึ้นค่ะ เอานักเรียนฟังนะคะเมื่อกี้ครูดูแต่ละคนเนี่ยจะแต่งที่แต่งประโยคที่แตกต่างกันยอดเยี่ยมมากเลยนะคะบางอ่าใครจะนำเสนอผลงานยกมือ มิ้นเธอแต่งประโยคว่าไงลูก
พ่อไปเก็บแตงโม
อาโปรโมทให้มิ้นด้วยค่ะ ใครใครจะใครจะโชว์ผลงานชูขึ้นเลยค่ะ ชื่อ แต่งประโยคว่าไงลูก ว่าไงคะเอาใครจะพูดก่อน
ปู มะเขือ
อะไรนะลูก
ปูเก็บมะเขือ
ปู่เก็บมะเขือปรบมือด้วยค่ะ เอาใครบอกว่าไงอีก ว่าไงลูก
ยายเก็บมะนาว
ยายเก็บมะนาวปรบมือค่ะ โอเคนะคะ เอาต่อไปประโยคที่สองค่ะ ไปเลยค่ะ เราจะไปแล้วนะประโยคที่สองปิ้งเอ้าคำว่าอะไร
แม่ปลูกผัก
ประโยคสามส่วนคือแม่ไม่เป็นประธานปลูกไม่เป็นกิริยาทำไม่เป็นกรรมแม่ปลูกผักประโยคบางส่วน
พี่
ครับแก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 
อ้าวพี่
ใช่มีมีมีตัวอย่างคือแม่ปลูกผัก ใครจะบอกว่าปลูกอะไรก็ได้ เอาลงมือ พ่อปลูกมะนาว พ่อปลูกผักบุ้ง พ่อปลูกพริก พ่อปลูกมะเขือ พ่อปลูกตะไคร้ พ่อปลูกลำไย พ่อปลูกมะ มะอะไรอีกอะมะเขือเทศ พ่อปลูกสับปะรด พ่อปลูก อุ้ยเยอะแยะเลยค่ะ อ่า เปลี่ยนประธาน ให้เปลี่ยนประธานตรงนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนคำกริยา เข้าใจไหมคะ ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม ให้เสร็จแล้วร้องเพลงได้ ใครยังไม่เสร็จเขียนก่อน ประโยคสามส่วน อย่างตั้งใจจำคำว่าพ่อปลูกผักอ่ะปรบมือให้คนเก่งด้วยค่ะ เสร็จแล้วตอนนี้ พ่อปลูกผักใช่ไหมลูก พ่อเป็นอะไร ใช่ ปลูกเป็นอะไรลูก ฮะ ปลูกเป็นคำกริ เป็นคำ
กิยา
กริยา ผักเป็นกรรมเพราะมันถูกปลูกใช่ไหมลูก เอาปรบมือให้ไอติมด้วยค่ะ เอาก๊อฟว่าไง พ่อทำอะไรก๊อฟ พ่อปลูกพริกปรบมือให้กล้องด้วยค่ะ ใส่ดีๆนะเอาต่อไปใครอีก
ผมครับ
แต่งประโยคว่าไง
น้องเก็บมะม่วง
น้องเก็บมะม่วงปรบมือด้วยค่ะ อ้าวแต่งว่าไงลูก
แม่ปลูกมะเขือค่ะ
คุณฤทธิ์นำกล้องมาถ่ายเลยค่ะคุณฤทธิ์นำกล้องมาเลยค่ะ คุณฤทธิ์เดินกล้องเลยค่ะเดินกล้องเลยค่ะ เอามาดูเด็กแต่งประโยค อันนี้แม่ปลูกแตงโมสวยๆเนี่ยใช่ไหม เออนี่ค่ะคนเนี้ยหนูอ่านให้ครูฟังที่ลูกอ่านว่าอะไร
แม่ปลูกแตงโม
อะไรเป็นประธานคะ
แม่ค่ะ
ปลูกเป็นคำ
กริยาค่ะ
แตงโมล่ะ
เป็นกรรมค่ะ
เก่งมากค่ะปรบมือให้คนสวยด้วยค่ะ เอาคนนี้ล่ะคนนี้ล่ะอ่านสิลูก
แม่ปลูกสับปะรด
สับปะรดเป็นอะไรในประโยคคะ
กรรมค่ะ
เก่งมากค่ะปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะเอามาทางนี้บ้างมาทางนี้บ้าง เอาเอาอ่านว่าอะไรลูกอ่านค่ะ
พ่อปลูกกล้วย
โอ้เก่งมากปรบมือให้วิภาดาด้วยค่ะ ขีดเส้นให้ตรงด้วยนะลูกนะ เอาเดินต่อเดินต่อแทนตะแลนแทนตะแลน อะไรเนี่ย อะไร พ่อปลูกอะไร
พ่อปลูกมะเขือเทศ
พ่อปลูก มะเขือเทศเป็นอะไรในประโยคคะ
กรรมค่ะ
โอเคตัวมวยคนสวยด้วยค่ะ เอาคนนี้คนนี้อ่านว่าอะไรคะ
พ่อปลูกผักค่ะ
ผักเป็น
กรรมค่ะ
กำโอเคค่ะผมไม่คนเก่งด้วยค่ะ วิยดาพ่อปลูกมะเขือเทศเอาเงยหน้าขึ้นค่ะ แทนทะเลนแทนทะเลน อ่านี่ก็จะเป็นกิจกรรมเอ่อ แต่งประโยคนะคะที่สอนโดยครูพันธุลาการครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองบัวแว่นนะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูทั้งประเทศเลยนะคะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งประเทศเลยที่มีที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีจิตวิญญาณในความเป็นครูมีจรรยาบรรณวิชาชีพครูไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าใจเราเกินร้อย ถ้าใจเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะก็สร้างสรรค์พัฒนานวัตกรรมส่งเสริมให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ สิ่งสำคัญที่สุดในการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งก็คือ ครูจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะแล้วก็จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ยให้นักเรียนมีความสนุกสนานด้วย อย่าสอนให้เด็กเครียด นะคะถ้าเด็กเครียดแล้วเด็กก็ไม่อยากเรียนนักเรียนคะนักเรียนเรียนสนุกไหมลูก ใครเรียนสนุกเฮ้ดังๆ อ่านักเรียนก็จะมีความสุข นักเรียนเรียนรู้ผสมผสานบูรณาการไปกับความสุข นักเรียนก็จะมีความสุขในการเรียนรู้ แล้วก็จะเกิดการเรียนรู้ได้ดี นักเรียนมีความสุข แล้วนักเรียนสามารถที่จะสรุปความคิดรวบยอดได้ ในกิจกรรมนี้ที่คุณครูพันสอนก็คือ ฝึกให้นักเรียนแต่งประโยคโดยเปลี่ยนประธาน เปลี่ยนประธานให้เขาคิดสร้างสรรค์ว่าเขาจะใช้ประธานอะไร แล้วก็เปลี่ยนคำกริยา แล้วก็เปลี่ยนกรรม ก็เป็นการฝึกทักษะในเรื่องของการแต่งประโยค นักเรียนขาประโยคสามส่วนมีอะไรบ้างนะลูก อ่า มีประธาน มีกริยา มีกรรม ประธานก็คือ ผู้อะไร อ่า ผู้กระทำ กริยาก็คือการแสดงอาการ การแสดงอาการฉุดกระชากลากดึงดันเตะต่อยปลุก โอ้ยเยอะแยะเลย การเคลื่อนไหวของอวัยวะของร่างกายนี่แหละ ของคนของสัตว์เนี่ยได้หมด แล้วคำว่ามีการแสดงความเป็นเจ้าของก็เป็นเป็นคำกริยาเหมือนกัน อย่างเช่น พวงพันมีรถ อ่า มีก็เป็นคำกริยา โอเค ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์พบกับคุณครูพันธุลากัน แล้วก็นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งได้ใหม่ ในคลิปหน้านะคะ นักเรียนคะขอบคุณค่ะ ดังๆ หันหน้าไปขอบคุณทางโน้นขอบคุณทุกท่านเลย ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ